ช่วงนาทีธรรม ช่วงนาทีธรรมในคลิปนี้ ก็จะพูดถึง ลำดับเหตุการณ์ ในวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสูติ ซึ่งพระองค์ได้ตรัส บอกเล่าไว้กับท่านพระอานนท์ พระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ว่า อานนท์ หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้าง นอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์ หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมยืนคลอดโพธิสัตว์ดังนี้ อานนท์ในการใดโพธิสัตว์ ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น เทวดาทั้งหลายย่อมเข้ารับก่อน ส่วนมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเข้ารับต่อภายหลังดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ยังไม่ทันถึงแผ่นดิน เทพบุตรทั้งสี่ ย่อมรับ เอามาวางตรงหน้าแห่งมารดา ทูลว่า แม่เจ้าจงพอพระทัยเถิด บุตรอันมีศักดาใหญ่ของแม่เจ้าเกิดแล้วดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดาในการนั้นเป็นผู้สะอาดหมดจดไม่เปื้อนด้วยเมือกไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือดไม่เปื้อนด้วยหนองไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว เหมือนอย่างว่าแก้วมณี ที่วางอยู่บนผ้าเนื้อเกลี้ยงอันมาแต่แคว้นกาสี แก้วก็ไม่เปื้อนผ้าผ้าก็ไม่เปื้อนแก้ว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ามันเป็นของสะอาดหมดจดทั้งสองอย่าง ฉันใดก็ฉันนั้น ที่โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือกไม่เปื้อนด้วยเสมหะไม่เปื้อนด้วยเลือดไม่เปื้อนด้วยหนองไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียวดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดาในการนั้นท่อธารแห่งน้ำสองท่อปรากฏจากอากาศเย็นท่อหนึ่งร้อนท่อหนึ่ง อันเขาใช้ในกิจอันเนื่องด้วยน้ำแก่โพธิสัตว์ และแก่มารดาดังนี้ อานนท์ โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ มีพระพักตร์ มีพระพักตร์ทางทิศเหนือ ก้าวไป7 ก้าว มีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องหน้า ย่อมเหลียวดูทิศทั้งหลาย และกล่าวอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี ดังนี้